แอดมิชชั่นเรียลลิตี้ไปทางที่เหมาะสำหรับทุกคน
ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันหนออ่านกราฟพาราโบลาไม่เป็น ใครกันหนอแอบเล่นเกมออนไลน์ ใครกันหนอยังติดละครเกาหลี ใครกันหนอมีแต่เธอทุกลมหายใจ ใครกันหนอโทรไปเมากับชาว
ได้ข่าววิชานี้จารย์ดุอะครับ
ก็ไม่ดุมากแต่ว่า <coughs> อาจารย์เข้มงวด ก็เลยตั้งใจเรียนเยอะ
เคยโดนอาจารย์ว่าอะไรไหม
เคยโดนไหมก็เคยเรื่องไม่ได้มาโรงเรียนแล้วทำไมถึงไม่ได้มาโรงเรียนก็ต้องทำจดหมาย จดหมายยื่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็โดนอาจารย์ว่านิดหน่อย แต่อาจารย์ก็ใจดีครับ
ส่วนคนนี้เขินกล้องอย่างเดียวเลย เหลือบมองเป็นระยะ
ปกติวันก่อนเตรียมรอดอนี่ต้องเตรียมกันยาวเลยใช่ปะ นะ ตั้งใจมาก ธนาศักดิ์ รุ่งโรจน์ ยักษ์ธนชัยประสิทธิ์ พิสุทธิ์ อมรนัท ประสงค์ วรรณพล ติพานุ ธนกร เราวุฒิ
ห้ามขาดเกินกี่ครั้ง
สุพนะ
ขาดไม่ได้
ห้ามขาดเลย
ขาดครั้งหนึ่งโดนลบสองคะแนน เยอะอยู่
จากกี่คะแนน
ร้อยอะ
เคยโดนหักบ้าง
เคยแล้วแต่ต้องทำ จดหมายส่งถึงจะโดนลบออก ต้องมีเหตุผล
ณัฐพงศ์ วรุษ วรุษไม่มานะ ก็เดี๋ยวมาแล้วก็บอก
ติดยาดมเหรอครับเนี่ย
เป็นหวัดเป็นหวัดเลยน้องนม
หรือเขาเป็นคนแก่ ถึงเวลาแล้วม .6 แล้วแก่แล้ว
ยังไม่แก่ ยังไม่สิบเจ็ดเอ้ยยังไม่สิบแปด
ได้รับนวัตกรรมใหม่จาก เอ็ม เอ ที วี และ YouTube มานะครับก็คือไอ้นี่
คืออะไร
อะไรอะไร มันไม่ใช่ส้มธรรมดา ธรรมดา ก่อนนี่เป็นไงล็อกไหมล็อกไหม ล็อกไหม ล็อกเปล่าล็อกเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เข้าใจ
อาจารย์
ไม่เข้าใจ
ไม่คือขอตลกนิดนึงอาจารย์ขอเรื่อง เราอันนี้เรื่องของก็คืออันนี้รู้เลยเราแบบนี้นะเราเข้าไป ต้องก่อน ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็ได้เพราะจริงๆจริงๆแค่นี้ก็พอแล้วเรารู้ไหมแค่มือมันเฉยๆโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราสำหรับคนที่ยังไม่จบนะเดี๋ยวจะ spoil ให้ฟังว่าเรื่องของอะไรมีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นตัวโจ๊กประจำห้องนะ
ไม่รู้ อยู่ดีก็ เล่นมุกขึ้นมา คนนี้ติดบัญชีธรรมศาสตร์
อืม
เนี่ย เราก็
ปาตาจารา
เขาบวช
ตัดตัดเฉย
แล้วโกนคิ้วด้วย
ใช่ใช่
ก็เรียกว่ายังไงอ่ะเขาเรียกว่า เรียกว่า บ้านรวยอ่ะหน้าตาดีอ่ะโอเคป่ะ เออ บ้านรวยหน้าตาดีอ่ะโอเคไหมเราเรียกว่า ไม่ไม่ต้องชื่อเดิมนะ ก็พออายุสิบหกเนี่ยพ่อแม่ก็กลัวว่าลูกจะไปยุ่งกับผู้ชายคนอื่นก็เลยให้อยู่บนปราสาทเจ็ดชั้น บ้านรวยบ้านรวยใช่แต่สุดท้ายก็สุดท้ายก็ไปแอบได้เสียกับผู้ชายที่บ้านไปอย่างนั้นไปนะโอเค
เพราะอะไรรู้ไหมเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
อะไร
ก็ ก็ โอเคด้วยความที่บ้านรวยอ่ะอยู่บนชั้นเจ็ดชั้นอ่ะออกไปไหนก็ไม่ได้อ่ะไม่อยากให้มีเรื่องผู้ชายอ่ะเออนะก็ต้องมีบ้าง โอเคโอเค
ก็คือเขาไม่มีโอกาสเจอใครอื่นเลย
ครับ
นอกจากคนรับใช้
ครับผม เฮ้ยถ้าถ้ามึงพวกอายหลบไม่ได้นะเว้ยไม่ได้ห้ามโอเคป่ะเซลอ่ะเซลอ่ะโอเค ต่อมานะก็พวกเราวางแผนกันบ้างเนี่ย
เบนไม่ self อย่างนี้บ้าง
เพื่อนบอกว่า
ไม่ self อย่างนี้บ้าง
ได้แล้วไม่รู้เรื่อง
อันนี้ก็เกินไป
ก็เลยใช้เป็นคำว่าเหรียญกษาปณ์ในปัจจุบันนั่นเองเพราะฉะนั้นของคำนี้คือคำโบราณนะที่เราควรยึดถือไว้ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เช้าวันหนึ่งเนี่ย นายสุมนมาลาการได้
กลุ่มนี้เขาดูไฮโซนะ
ดอกมะลิจำนวนแปดพานไป
ดูไฮโซนะกลุ่มเนี้ย
จะไปถวายพระเจ้าพิมพิสาร
มีแจก
แต่ว่าเห็น
กลุ่มเบนซ์นะครับมีไหม
พุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตกับพระพุทธ
กลุ่มเบนซ์ present ไงบ้าง
พุทธสาวก
ออกไปพูด
จึงเลื่อมใสศรัทธาแล้ว
ไม่มี สไลด์ไม่มี
เพราะว่าตัวเองเนี่ยน่านับถือยิ่งนักแต่ไม่รู้ว่าจะบูชาด้วยอะไรดีหนอ
ฟิวเจอร์บอร์ดมีไหม
นั้นเมื่อไม่เห็นสิ่งใดจึงตัดสินใจเอาดอกไม้ที่ถวายพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย กรวดน้ำแล้วก็ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดเช่นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการถวายดอกไม้ก่อนที่นำไปถวายพระราชา
อ่ะเดี๋ยวครูถามนิดนึงว่าเอ่อในการที่สุมนมาลาการเอาดอกมะลิไปถวายพระเจ้าพิมพิสารน่ะ มีค่าตอบแทนไหมคะ
มีวันละแปดแปดกหาปณะ
แปดกหาปณะเทียบเป็นเงินไทยได้ไหม
เป็นเงินจีนได้สี่สี่ตำลึงจีนแต่เป็นเงินไทยก็ประมาณสี่บาท
เป็นเงินจีนที่ไหนลูก
หรือว่ายี่สิบ
สี่บาทต่อ
ต่อหนึ่งกหาปณะ
หนึ่งกหาปณะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาได้เงินวันละเท่าไหร่
สามสิบสอง
อ่า
ประมาณสามสิบสองบาท
แสดงว่าสุมนมาลาการนี่มีอาชีพอะไรคะ ในแต่ละขั้นทุกคนจะต้องทราบนะคะ สรุปลงสมุดแล้วก็ส่งครู นะ เอาเป็นว่า ห้องนี้จะรายงานทุกกลุ่มเพราะฉะนั้นก็คือให้ส่งหลังจาก กลับจาก รอดอ นะคะ
เรียบร้อยแล้วหรือยัง
ที่ใครที่มา
หรือต้องไปลอกคนอื่นอีก
วาดรูปมายัง อ่ะไปได้ค่ะ
ตั้งใจมาสอบทุกวันเลยนะ แต่เรียนไม่ค่อยเข้า
โดดวันนี้คืออาจารย์
เป็นโดด
เบนโดด นี่อาจารย์เขายืนแล้วเนี่ยอาจารย์ไปยืนรอหน้าห้องแล้วไปดู
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน
แอดมิชชั่นเรียลลิตี้
ใครกันหนอทำให้ฝันไปไม่ถึงยังจุดหมาย
รายการที่บอกสำหรับเด็กทุกคน
ใครกันจะรู้ว่าศัตรูคือหัวใจแค่เอาชนะได้แค่เอาชนะใจตัวเองเท่านั้น